สวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ค่ะช่วงนี้พบกับนิทานกฎแห่งกรรมเช่นเคยนะคะ เรื่องราวของบาปบุญคุณโทษ การทำบุญหรือว่าการทำบาปนะคะน้องๆมันมีผลให้เราได้รับทั้งนั้นคนที่ได้รับนั้น จะเป็นผู้ทราบเองนะคะว่า ผลที่ตัวเองได้ทำไปนั้น ตอนนี้มันได้ตอบแทนกลับคืนมาแล้ว การนิทานกฎแห่งกรรมที่เราจะนำมาเสนอคุณผู้ฟังฟังวันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่า ศรัทธาหัวเต่านะคะ คำคำนี้นะคะเป็นคำที่จะ แสดงให้เห็นนะคะว่าคนที่ชอบทำบุญพลุบๆโผล่ๆอานิสงส์ของการทำบุญเช่นนี้นะคะ ศรัทธาที่ไม่มั่นคง มันมีผลอย่างไร หญิงผู้นี้นะคะเขาได้ประพฤติตัวเป็นเยี่ยงศรัทธาหัวเต่า เรามาฟังเรื่องราวของหญิงผู้นี้ดูค่ะ ไก่ ได้ยินเสียงร้องลิเกดังไม่เป็นทำนองเอาเสียเลย โวกเวกโวยวายอยู่ที่ป้ายรถเมล์ ซึ่งมันอยู่ด้านนอกแล้วก็ไกลออกไปจากร้านกาแฟเพียงนิดเดียวเท่านั้น แม้ว่าเธอจะเดินเข้ามาในร้านนี้แล้ว แต่เสียงนั้น ก็ยังตามมารบกวนถึงข้างในร้านนี้ได้ กาแฟเย็นไม่หวานมากแก้วหนึ่งค่ะ ไก่ได้สั่งกาแฟเย็นมาดับร้อนดับโมโห ที่กรุ่นอยู่ภายใน ซึ่งนับแต่เดินออกมาจากร้านของญาติที่อยู่เลยไปจากร้านนี้อีกตั้งสามซอย พอโมโหก็ได้เดินจ้ำๆออกมา จนความโมโหบรรเทาลง เธอก็ได้สอดสายสายตาหาที่นั่งพัก ก็ได้เหลือบมาเห็นร้านกาแฟนี้เข้าพอดี อะไรกันเนี่ย เราน่ะรู้จักคนตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ละคนก็เห็นว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงๆ แล้วบ้านช่องก็ออกจะร่ำรวยกันทั้งนั้น มีย่อใส่ซองมาแค่นี้เองหรือไงวะ แค่หย่อนสะโพกลงนั่ง เสียงป้าของไก่ ก็ยังตามมาราวีไม่เลิก ด้วยประโยคที่น่าเกลียดที่สุด ยอดแค่เนี้ย มันจะไปพออะไร เสียแรงนะ ที่ฉันน่ะไปคุยข่มคนเอาไว้ตั้งเยอะ ว่ากฐินฉันน่ะได้หลักแสนแน่ๆ อายคนเขาไหมล่ะ นี่ฉันรู้นะว่าแกทำงานไม่ได้เรื่องอย่างเนี้ย ฉันไม่ทำซะเลยจะดีกว่า เสียหน้าจริงๆเลย ใครมันใช้ให้ป้าฉัน ไปคุยข่มคนอื่นกันเล่า ไก่ก็ยังนึกถึงเสียงคำพูดอันไม่เข้าท่าของป้าเธออยู่ในใจ นี่ค่ะคุณ กาแฟเย็นสิบสองบาท ไก่ได้รับกาแฟเย็นมาดื่ม อารมณ์ของเธอก็ดีขึ้นเป็นทันควัน วันนี้ซวยมาทั้งวันแล้ว ไม่อยากจะอารมณ์เสีย เราอาจจะต้องเจออะไรอะไรที่ไม่เข้าท่าอีก ช่วยกันทำบุญเถิดพระน้องนาง ปัจจัยส่วนนี้เราจะนำไปเป็นทุนทรัพย์สำหรับสร้างวิมานแก้ว เพื่อเป็นวิมานบนสวรรค์ เกิดชาติหน้าฉันใด พระน้องนางจะได้เสวยในสวรรค์นั้นอย่างสุขสมอารมณ์ปอง ไก่ได้มองไปที่ขันเงินตรงหน้า มองตามมือขึ้นไป ไล่สายตาไปเรื่อยๆ เธอก็ได้เจอกับดวงหน้าเหี่ยวย่น ที่ได้ตกแต่งมาจนหวานเยิ้ม ดั่งลิเกหลงโรงอย่างไรอย่างนั้น ริมฝีปากที่วาดสีแดงสวยสดนั้นคลี่ยิ้ม ขอบตาที่ระบายสีน้ำทะเลเข้ม ทำให้ขอบตาที่วาดเสียจนดำปือนั้น ชวนให้ตื่นตระหนกมากกว่าจะชื่นชม เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ พระน้องนางตามแต่ศรัทธานะคะ ทำบุญน้อยก็ได้บุญน้อย ทำบุญมากก็ได้มาก ของแบบนี้แล้วแต่จิตศรัทธาของใครของมัน เจ้าของขัน ยังได้เอ่ยปากเชื้อเชิญอย่างเว้าวอนอ่อนหวาน สิคะ หยอดเงินใส่ขันนี่ทำบุญร่วมกัน เกิดชาติหน้าจะได้มีกินมีใช้ เหลือใช้เหลือจ่ายไม่อัตคัดขัดสนนะคะ วันอะไรของเรานะ ไก่เริ่มหมดความอดทน แต่เธอก็ไม่อยากนึกจะหนีไปที่ไหน เพราะว่าเธอไม่อยากจะไปเจออะไรที่ไม่เข้าท่าอีกแล้ว ไหนๆก็ต้องเจอเรื่องประหลาดที่นี่แล้ว เธอก็จะลองนั่งดูจนถึงที่สุดสิว่า มันจะเป็นเช่นไร อย่าลังเลค่ะพระน้องนาง หากคิดทำบุญแล้วลังเล อะไรที่หวังว่าจะได้ มันจะเนิ่นช้าออกไปนะคะ ทำบุญกันซะวันนี้ รีบๆทำซะ บุญกุศลเสริมสร้างให้พระน้องนางจะไม่อับจนหนทางความคิดนะคะ คิดอะไรก็หนทางสว่างโล่ง บุญกุศลเท่านั้นที่จะนำพาเราไปสู่นิพพานได้ สาธุ พระพี่ขอให้พรพระน้องนางตามที่กล่าวมาจริงแท้ ไก่เริ่มอยู่ไม่เป็นสุขซะแล้ว เธอไม่รู้เลยว่าจะเอาตัวเองไปไว้ที่ไหน และจะต้องทำยังไง ในสถานการณ์เช่นนี้ คุณ ให้ให้มันไปเถอะคุณ บาทสองบาทก็ใส่ไป ไม่งั้นคุณน่ะจะต้องฟังมันอย่างนี้แหละ ยายคนนี้มันจอมตื้อแล้วมันก็เป็นคนบ้าๆบอๆอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันไม่มีพิษมีภัยกับใครหรอกนะ เสียงเจ้าของร้านกาแฟ ได้ดังอยู่ข้างหลังไก่ นั่นล่ะ มันก็เลยทำให้ไก่ยอมปล่อยเงินเหรียญสามบาทในมือ ให้หลุดลงไปในขันนั้นได้ โอ้โหสาธุสาธุขอบุญกุศลในครั้งนี้เสริมส่งให้พระน้องนางก้าวไปสู่วิมานชั้นนิมมานนรดีนะคะ คุณพี่น่ะจะไปเสวยสวรรค์ที่ชั้นดุสิตขอให้พระสองเราจงอยู่วิมานแมนนั้นอย่างสุขีสุขีชั่วกาลนานเทิน ว่าแล้ว ป้าลิเกหลงโรงคนนั้น ก็ได้รำเชิบเชิบออกจากร้านไป ความเงียบจึงได้กลับมาเป็นของไก่อีกครั้ง เธอตั้งใจดูดกาแฟแก้วใหม่ แล้วก็ปล่อยให้ความคิดลอยไปไกล ถึงเรื่องที่เพิ่งผ่านพบมาจากบ้านของป้าอีกทีหนึ่ง เมื่อปลายเดือนที่แล้ว ป้าของเธอได้โทรศัพท์เรียกเธอให้มาหาที่ร้าน เธอจึงจำต้องมา เพราะมีหรือที่เธอจะกล้าปฏิเสธแกได้ ด้วยว่า ป้าของไก่ มีอิทธิพลอย่างสูงต่อพ่อแม่ของเธอ รวมไปถึงญาติพี่น้องคนอื่นๆของแกด้วย ดังนั้น ไม่ว่าป้าจะบงการชีวิตของไก่หรือว่าของใครต่อใครที่เป็นลูกเป็นหลาน ก็มักจะไม่ค่อยมีใครกล้าขัดใจนัก ฉันน่ะได้ใส่ชื่อเธอเป็นกรรมการไปด้วยนะ แล้วเนี่ยซองเอาไปแจกต่อให้ด้วยล่ะ แจกให้เยอะๆกว้างๆนะหวานให้ทั่วๆล่ะ ปีเนี้ยผ้าป่าที่ฉันจัดจะต้องยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเพราะว่าจะเอาไปที่บ้านจัดงานให้กระหึ่มไปสามบ้านแปดบ้านเลย ทั้งได้ยอดเป็นแสน ให้คนน่ะมันลือไปทั้งตำบลอำเภอเลยเกลียดนัก พวกที่ชอบว่าเรามีดีอยู่สุขอยู่กรุงเทพแล้ว ไม่สนใจวัดวาทางบ้านเนี่ย ฉันน่ะทนฟังมาหลายปีละ ปีเนี้ยตั้งใจจะทำบุญทั้งทีก็ต้องเอาให้ดังกระหึ่ม ไก่จะพูดอะไรได้ นอกจากคำว่า ได้ค่ะป้าไม่เป็นไรเดี๋ยวไก่จัดการให้เอง ไก่เองก็ได้ซองบ่อยๆและถึงตอนนี้จะเอาคืนบ้าง ก็คงจะไม่มีใครว่าไก่หรอกค่ะ เออมันต้องได้อย่างนี้สิเราใส่ให้เขาเขาใส่ให้เรามันก็ต้องตอบแทนกันไปแบบนี้แหละ อย่าให้เราเป็นต้องฝ่ายใส่อยู่ข้างเดียวบุญมันไม่เฉลี่ย ไก่ได้พยักหน้าเอออไปกับป้าของเธอ แต่จริงๆแล้ว เธอก็งุนงงกับศัพท์ใหม่ของแกเต็มทน มีด้วยหรือบุญไม่เฉลี่ย เกิดมาเป็นคนก็ไม่เคยได้ยินใครที่ไหนพูดสักที แต่ก็เอาเถอะ แล้วแต่แกเรื่องของแก หน้าที่ของไก่ มีแค่รับปากมาแล้วก็จัดการไปแจกๆตามคำสั่งของแกซะ มันก็สิ้นเรื่อง ไก่จะได้ไม่ต้องทนฟังพ่อกับแม่ โทรศัพท์มาบ่นหรือว่าดุด่าอีกเวลาที่ป้าของแกโทรไปฟ้องพ่อกับแม่ของไก่ ว่าไก่ ไม่เป็นธุระให้ป้า แล้วเมื่อถึงคราวที่ไก่เอาซองที่รวบรวมได้แล้วมาคืนป้า ยังไม่ทันที่จะย้ายก้นไปถึงไหนเลย เสียงแกก็แวดแวดขึ้นมาทันที อะไรกัน ฉันให้ซองแกไปตั้งเยอะได้กลับมา ยอดไม่ถึงสี่พันบาทมันเป็นไปได้ยังไงวะนางไก่ ไก่จะไปทราบได้ยังไงล่ะคะป้าตอนเขาคืนซองกันมาน่ะ ส่วนใหญ่ไก่ก็ไม่เห็นเขาใส่จำนวนเงินยอดที่หน้าซองมาสักคน ยกเว้นคนที่เขาใส่สองร้อยห้าร้อยหรือว่าหนึ่งพัน และเท่าที่ดูนะคะไก่ก็คะเนแล้วนะว่าคงได้หลายพันบาทน่ะ ไก่ได้ตอบไปตามที่เธอคิด แต่ใจก็นึกอยู่ว่า เพิ่งรู้พวกซองอะไรทั้งหลายนี่ พอได้มาปุ๊บ เขาก็จะต้องแกะซองกันนับเลย นึกว่าถึงวันทำบุญแล้วโน่น พวกกรรมการวัดหรือว่าใครต่อใครจะมาช่วยกันแกะ แล้วก็ประกาศยอดรวมให้ทุกคนทราบโดยทั่วกัน แล้วเนี่ย ตายตายแล้ว ยอดทั้งหมดที่ได้มาจากสายอื่นๆมันยังไม่ถึงครึ่งแสนเลยนะ สายแกเนี่ยฉันหมายมั่นปั้นมือเลยนะว่าจะต้องได้อย่างน้อยน่ะสองสามหมื่น แล้วนี่อะไรกัน ครึ่งหมื่นยังไม่ถึงเลยบริษัทอะไรวะคนงานมีเป็นพันๆแต่ใส่ซองอย่างกับโรงงานกระจอกแล้วฉันน่ะจะทำยังไงเนี่ยดันไปพูดไว้ซะด้วย ไก่เงียบ เพราะเธอไม่รู้เลยว่า จะโต้ตอบคำถามของป้าว่ายังไงและถ้าขืนเธอโต้ตอบป้าไปตอนนี้ มีหวังเรื่องยาวแน่ไก่รู้ยิ่งได้เห็นแกนั่งหน้าเครียด ท่ามกลางซองผ้าป่า เครื่องคิดเลข แล้วก็สมุดยอดจดโน่นจดนี่เกลื่อนไปหมดแล้ว ไก่ก็รู้ว่า ป้าของเธอกำลังซีเรียสกับจำนวนเงินที่จะนำไปทำบุญมากขนาดไหน คนน่ะเขาคงจะลือกันไปทั่วแน่ เขาคงจะพากันนินทาฉันนะว่าไม่แน่จริงไม่รวยจริงบารมีไม่หนาจริง แหมไปอยู่กรุงเทพตั้ง สามสิบสี่สิบ ปีมาทำบุญทอดผ้าป่าที่วัดที่บ้านทีไร ยอดไม่ถึงครึ่งแสน ไหนว่าจะเอาเป็นแสนแสน โอ้ยนึกแค่เนี้ย ฉันชักไม่อยากกลับบ้านแล้วสิ สงกรานต์ปีเนี้ย มันน่าโมโหจริงๆเลยว่ายายไก่ เสียงป้าได้เอะอะโวยวายดังลั่น แล้วไก่ก็จะต้องทนฟังไป เธออดคิดไม่ได้ว่า มันเป็นความผิดของใครกันแน่ และมันสำคัญขนาดไหน กับการที่จัดงานทอดผ้าป่าแล้วได้ยอดเงินไม่เท่ากับเป้าที่ป้าวางไว้ ฟังดูแล้ว อย่างกับว่า ป้ากำลังทำยอดขายตรงแข่งกันเอาเหรียญตำแหน่งแปลกๆอะไรสักอย่างอย่างนั้นแหละ ลำพังตัวไก่เอง ก็แค่พนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดา ที่สู้อุตส่าห์หอบซองผ้าป่าของป้าไปจ่ายแจก ให้คนทั้งบริษัทนั้น ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่สุดกู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นงานที่ไก่ไม่เคยทำมาก่อนตลอดชีวิต แต่เมื่อไก่ฟังแม่เกลี้ยกล่อม ไก่ก็เชื่อแม่นะ รับซองมาตั้งเป็นพันๆซอง จากป้าคนนี้ แล้วก็ไปแจกให้คนทั้งออฟฟิศได้เห็นปฏิกิริยาแปลกๆแตกต่างกันไป แล้วไก่ก็ตั้งใจไว้แล้วว่า ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น ที่ไก่จะยอมให้ป้าแล้วก็แม่ เพราะว่าไก่เข็ดจริงๆ คนพูดดีก็มี คนพูดร้ายก็เยอะ บางทีไก่ก็ยังอดคิดไม่ได้ว่า สิ่งที่ไก่ทำไปนั้น มันเบียดเบียนเขาหรือเปล่า ไม่หรอกนะแก คิดมากไปได้เขาก็ใส่เท่าที่เขามีแรงทำกันทั้งนั้นแหละ มันเป็นที่เจตนาอยากทำก็ทำ เพื่อนที่สนิทชิดเชื้อออกความเห็น แทนที่มันจะทำให้ไก่ดีขึ้น แต่มันกลับว่า เธอรู้สึกแย่ลงกว่าเดิม มันมีที่ไหนกันเล่าฉันเห็นมีแต่หัวหน้าเราคนเดียวเท่านั้นแหละ ที่ใส่มาห้าร้อยบาทน่ะ แต่ฉันก็กระจายซองให้เต็มเลยนะเว้ย ทั้งพี่ยามทั้งพวกแม่บ้านเขาก็เงินเดือนน้อยๆกันทั้งนั้น และตอนที่ฉันเก็บซองเห็นหน้าเขาเหี่ยวๆฉันรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันน่ะไปหลอกเขาอยู่นะแก แกน่ะมันคิดมากไปหรือเปล่าวะ บุญกุศลน่ะมันอยู่ที่จิตใจที่ตั้งไว้นะเว้ย เพื่อนว่าแล้วก็ตีไปที่มือของไก่ดังเพี้ย แล้วก็ค้อนเธอจนผมม้าสะบัด ฉันน่ะไม่ได้คิดเรื่องบุญเรื่องกุศลอะไรหรอกนะ แค่เอามาเพราะว่าป้าน่ะบังคับ แล้วฉันน่ะก็ไม่อยากได้ยินแม่บ่นว่าฉันน่ะไม่ให้ความร่วมมือกับป้ากับครอบครัวเพราะว่างานนี้เป็นงานใหญ่ พ่อกับแม่แล้วก็ป้าฉันน่ะเขาเป็นเจ้าภาพงานนี้ซะด้วยสิ ไก่ยิ้มแห้งๆเมื่อไก่ ได้หยิบแก้วกาแฟเย็นนั้นมาดื่มอีกครั้ง เมื่ออารมณ์ของเธอค่อยสงบนิ่งและเย็นลงแล้ว เธอคิดถึงป้าของเธอในตอนนั้น เธอคิดว่า ป้าของเธอ จะหว่านซองผ้าป่า เพื่อหวังยอดเป็นแสนๆ ในท่ามกลางผู้คน ที่กระเป๋าแห้งอยู่ในขณะนี้ ไก่คิดว่า ป้าของเธอ น่าจะได้บาปมากกว่าบุญ เพราะว่าไปเบียดเบียนคนอื่นหรือเปล่า ไก่ได้หยุดความคิดอยู่เท่านั้น แล้วก็หันมาชื่นชมร้านกาแฟนี้ต่อ ที่ไก่อดทึ่งไม่ได้ก็คือ ร้านนี้ มันเป็นร้านกาแฟที่ขายกาแฟอย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีรายการอาหารอื่นมาปะปน นอกจากคำว่า กาแฟร้อน กาแฟเย็น โอเลี้ยงโอยัว จะพิเศษอยู่หน่อยก็คงมีไข่ลวกรวมอยู่ด้วยเท่านั้น แต่ดูจากจำนวนโต๊ะร้านนี้แล้วคงได้รับความนิยมไม่น้อยเพราะว่าที่นี่มีโต๊ะมากกว่าสิบโต๊ะ ในยามเช้าๆ มันคงจะเป็นร้านกาแฟที่คึกคักทีเดียว ถ้าจะดูจากจำนวนแผงไข่ ที่เขาวางเรียงตั้งเอาไว้ แต่ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาอีก พระพี่ยาจ๋าช่วยกันทำบุญทำทานเถิดหนาอานิสงส์ผลบุญเนี้ยจะทำให้พระพี่ยาของน้องแก้วไปเกิดในวิมานแมนแดนสวง เชิญเถิดร่วมทำบุญกันเพื่อเราจะได้เกิดร่วมฉลองศรัทธาบุญ ในคราวนี้ทุกชาติภพไป เสียงผู้เจรจาเจ้าบทเจ้ากลอนที่ไก่ได้เคยได้ยินเมื่อก่อนหน้านี้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็ได้ดังขึ้นมาอีก แต่คราวนี้ มันไม่ได้ดังขึ้นที่โต๊ะของไก่ แต่ว่า มันได้ดังขึ้นบนโต๊ะอีกตัวถัดข้างหลังไก่นี่เอง เฮ้ย วันนี้งดสักวันไม่ได้หรือวะนางปทิน ฉันน่ะเป็นพระพี่ยาของแกมาเป็นปีๆแล้วนะเว้ย เสียงผู้ชายแหบห้าวได้ดังข้างหลังไก่ ครั้นจะหันไปดูทันทีก็กลัวเสียมารยาท ไก่จึงค่อยๆเก็บความอยากรู้อยากเห็นเอาไว้ พอสบโอกาส เธอจึงได้ทำเอี้ยวไปหยิบหนังสือพิมพ์ ข้างๆโต๊ะมาพอเป็นพิธี แล้วเธอก็ทำทีชำเลืองอ่าน แต่หูตานั้น ก็แอบดูแอบฟังเสียงโต้ตอบจากโต๊ะนั้นอย่างไม่ลดละ นี่เอ็งไม่เบื่อบ้างหรือไงวะนางปทินเอ้ย การทำบุญทำทานจะเบื่ออย่างไรเล่าพ่อจ๋ายิ่งทำบุญเท่าไหร่ก็ยิ่งไปอยู่ที่สูงๆเท่านั้นนะจ๊ะพระพี่ยา แล้วแกน่ะจะอยู่สูงไปทำไม ทุกวันนี้ยังสูงไม่พออีกหรือไงวะ นี่ลูกหลานนะเขาไม่นึกเอาแม่เอาเชื้อเข้าไปเก็บที่บ้านบ้างหรือไงเจ๊ ประโยคสุดท้าย เขาได้หันไปถามเจ้าของร้านกาแฟ ก็คงตามเก็บกันไม่ไหวละมั้งเอาไปได้สักพักหนึ่งแกก็ร่ำร่ำว่าจะเอามาเรี่ยไรเหมือนเคยอีก พาเข้าโรงพยาบาลก็แล้วนะ เอาไปอยู่ที่ไหนก็แล้ว ก็เห็นไปได้ไม่นาน ก็กลับมาอีกที่ป้ายรถเมล์เดิม แล้วก็ออกมาเรี่ยรายคนมาทำบุญอยู่ทุกทีเลยละเฮีย แหม มันไม่เบื่อบ้างหรือไงวะ แล้วลองไม่ให้มันสิ มันจะตามตื้ออยู่เนี่ยเห็นไหมล่ะ ไก่ ได้หันควับไปดูทันที ที่ได้ยินเสียงผู้ชายคนนั้นเชิญชวนให้ดู ภาพที่เห็นก็คือ หญิงชราที่แต่งแต้มหน้าเป็นลิเกหลงโรงนั้น ได้ยื้อยุดฉุดแขนชายคนนั้น ให้สนอกสนใจ ที่ขันใบน้อยของแก วันนี้พระพี่ยาไม่มีตังว่ะสักสองสลึงพอรับไหวไหมล่ะแม่ประทิน เสียงผู้ชายคนเดิมพูดล้อๆด้วยท่าทางคงรู้จักกันมาดีแล้วก็คงอยู่ละแวกเดียวกันมานาน เท่าไหร่ก็ได้พระพี่ยา เรื่องทำบุญเนี่ยเขาไม่ได้บังคับเจาะจงนะคะพระพี่ยาทำเท่าไหร่บุญก็ได้เท่ากันหมดแหละ อ๋อ ไก่ได้ยินแกรำพึงเพียงเท่านั้น แล้วก็ถอนหายใจดังเฮือกใหญ่ ก่อนที่จะได้ยินเสียงเหรียญ หล่นดังก้นขัน บุญกุศลขอให้ชี้นำหนทางนะจ๊ะพระพี่ยา แล้วร่างนั้นก็เดินผ่านไก่ไป สีหน้ายิ้มแย้ม เพราะว่าประหนึ่งอิ่มบุญเสียเหลือขนานับ ไก่เห็นแล้วก็ต้องสังเวชใจ เธอไม่นึกว่า คนบ้าที่เขาพูดพูดกันไว้ มีอยู่หลายจำพวก และคนที่เพิ่งเดินผ่านไปนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งจำพวกนั้น ท่าทางจะรักษายากนะไม่ไหวว่ะ นึกแล้วก็สลดใจนะ คนเคยเห็นเห็นกันมาเก่าก่อน เนี่ยก็ไม่นึกเลยนะว่าจะเป็นบ้าได้บ้าขนาดเนี้ย นับวันก็เป็นมากขึ้นทุกทีเลยเจ๊ว่าไหม ใช่ เมื่อก่อนน่ะไม่ถึงขั้นแต่งหน้าทาปากอย่างนี้นะเว้ย เดี๋ยวนี้ เช้ามาก็โนนแด่ป้ายรถเมล์ทั้งร้องทั้งรำขอเรียรายเงินชาวบ้านเขาไปทั่ว แต่คนเขาก็ชอบมากกว่าเกลียดนะ อย่างน้อยแม่ประทินเขาก็ไม่เคยเป็นพิษเป็นภัยกับใคร และถ้าไม่คิดมากนะก็ถือว่าสร้างความสำราญให้พวกเขาได้เหมือนกัน ยิ่งเวลาคนมารอรถนานๆนะ ได้ฟังแม่ประทินทั้งร้องทั้งรำอยู่ที่ป้ายมันก็เพลินดีเหมือนกัน จริงหรือไงวะ ฉันไม่เคยออกมาเจอสักทีเจอเห็นแต่มาเรี่ยไรที่ร้านของเจ๊นี่แหละมาทุกวันก็โดนเรี่ยไรทุกวันเหมือนเขาไม่เคยจำใครเลยนะเจ๊ แกคงจำไม่ได้หรอกวะ เขารู้แต่ว่าเขามีหน้าที่เอาขันใบนั้นมาขอตังค์จะเอาไปทำบุญเท่านั้นแหละเช้าเช้าโน่นเฮีย เขาถึงจะทำท่าร้องแล้วก็รำอยู่ที่ป้ายรถเมล์แต่บ่ายๆอย่างนี้นะ เขาก็จะเดินตามร้านละแวกนี้แหละ เฮ้ยเจ๊เจ๊ ฉันถามหน่อยเถอะ แล้วนางประทินเนี่ยมันเอาเงินไปทำบุญจริงหรือเปล่าวะ แต่ก็ได้ยินเหมือนกันนะ ว่ามันน่ะเอาเงินไปถวายพระที่วัด แล้วพระก็ไม่รู้จะทำยังไง ท่านก็รับเอาไว้แล้วก็ไม่รู้ คงจะทำตัวไม่ค่อยถูกเหมือนกันละฉันว่าที่เห็นชัดๆเลยนะฉันว่ามันเป็นกรรมว่ะ กรรมอะไรวะเจ๊ หรือว่า ฉันเคยได้ยินเหมือนกันนะว่านางประทินเนี่ย มันชอบไปโกงพระป่ากฐิน มันจริงหรือเปล่าวะเจ๊ เฮีย นั่นมันยังน้อยไปนะเฮีย สมัยที่มันยังดีๆอยู่นะ สารพัดเลยแหละ ยายประทินเนี่ยมันเอาทุกทาง ชอบมาบอกบุญที่นั่นที่นี่ ขอเรี่ยไรจะเอาไปถวายวัดโน้นวัดนี้แล้วก็มาบอกว่าเอาไปสร้างที่วัดนั้น แต่พอเอาเข้าจริงๆ เข้ากระเป๋าตัวเองไปไม่ถึงวัดหรอก จริงเหรอวะเจ๊ ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วถึงกับเป็นกระปั้มกระเป๋อไปอย่างนี้เลยเนี่ยนะ เฮีย ทีแรกนะมันก็ไม่เชิงหรอก เขากับพี่สาวฉันน่ะสนิทกัน สมัยสาวๆนะเขาไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย พี่สาวของฉันน่ะก็ชอบมาเล่าว่ายายประทินเนี่ย เป็นพวกศรัทธาหัวเต่าอ่ะ ชอบเป็นทำบุญโผล่ๆมีนอกมีใน พวกลากกิเลสมาเต็มหลังเหมือนเต่าลากกระดองมันนั่นแหละเฮียรู้ไหมล่ะ เต่าเนี่ยนะหัวมันเล็กนิดเดียวเห็นไหม แต่มันแบกกระดองมาอันเบ้อเร่อเลย ยายประทินเนี่ยนะเมื่อตอนมันดีๆมันก็เป็นหน้าใหญ่ใจโตอะไรอย่างนั้นแหละ ไปอยู่ที่ไหนมันก็อยากได้หน้ามันอยากให้คนน่ะพูดถึงว่าตัวเองใจบุญใจกุศล แล้วพอได้อะไรมาเท่าไหร่นะ มันก็บอกว่ามันจะเอาไปถวายพระถวายวัด คนน่ะเขาก็เชื่อมันทำบุญกับมันยกใหญ่ แต่ตามไปดู ที่ไหนได้ เงินที่มันได้มาน่ะ ไปไม่ถึงวัดละสิ มันเอาไปใช้หมดเลย เอ้าเป็นอย่างนั้นไป บาปกรรมนะสิอย่างเนี้ยเจ๊ แง่ละเฮีย ไปโกงเงินพระเงินวัดน่ะ ไปเอาศรัทธาคนมาย่ำยีเล่น มันก็เสียคนเลยไงเป็นไงล่ะหนักๆเข้า คนก็ก็ถอยหนีหมด พูดอะไรไปทีหลังอะนะ ไม่มีใครฟังยายประทินเลย จนช่วงหลังนะ ยายประทินน่ะ สุขภาพจิตเสีย แล้วก็เป็นบ้าไปในที่สุดน่ะ แต่ว่าเขาค่อยๆเป็นนะไม่ใช่อยู่ๆก็เป็น และเรื่องที่ยายประทินชอบมาเรียรายเอาเงินไปทำบุญก็เหมือนกันแหละ ถึงขั้นพร่ำเพ้อไม่หยุด เอาไปอาบน้ำมนต์รักษาที่ไหนก็ไม่หาย สุดท้าย ก็อย่างที่เฮียเห็นนี่แหละ โธ่เอ้ยเป็นลูกเป็นหลานนี่คงแย่เหมือนกันเลยนะ รู้ถึงไหนก็อายถึงนั่น เฮีย แกไม่เหลือใครแล้วล่ะเฮีย ที่อยู่ด้วยกันน่ะก็เข้าขั้นละ ลูกสาวคนโต รู้ไหมล่ะ ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเหมือนแม่เขานั่นแหละแต่ดีกว่าแม่หน่อยที่ยังพูดจารู้เรื่อง ยังพอดูแลกันได้อยู่ ไก่ ได้นั่งฟัง แล้วก็เก็บข้อมูลละเอียดยิบ ดีล่ะ จะได้เอาเรื่องนี้ ไปเล่าให้แม่ฟัง ว่าวันนี้ ไก่ได้ไปเจออะไรมา เผื่อแม่จะเข้าใจ แล้วก็หันไปถ่ายทอดให้ป้าของไก่ฟังอีกต่อหนึ่ง จะได้รู้กันเสียที ว่าพวกคนที่ชอบเอาบุญเอาหน้าภาวนาเอาชื่อ ถูกกล่าวหาว่าอย่างไรบ้าง แล้วสุดท้าย คนพวกนี้ จะมีชะตากรรมเช่นไร ศรัทธาหัวเต่า โถเอ้ย ไก่ได้พึมพำ ก่อนที่เธอจะลุกจากร้านนั้นมา แหม เด็ดสรติจริงๆศัพท์คำนี้ เห็นภาพชัดเลย พวกคนชอบทำบุญผลุบๆโผล่ๆทำบุญเอาหน้าภาวนาเอาชื่อ และยังไปโกงเงินพระเงินเจ้าอีก แถมเอาศรัทธาคนอื่นมาย่ำยีเล่นซะนี่ แล้วผลสุดท้าย ก็ต้องประสบชะตากรรม แบบยายประทินคนเนี้ย ลิเกหลงโรงที่ป้ายรถเมล์หน้าร้านกาแฟนั่นหรือไง ทำยังไงดีเนาะ จะพาป้ามากินกาแฟร้านนี้ได้สักครั้ง ไก่ได้พึมพำ แล้วเธอก็คิดหาแผนการวุ่นวายอยู่ในใจ ก่อนที่จะเดินไปรอรถเมล์ที่ป้าย เธอคิดว่า ทำยังไงนะ จะพาป้าของเธอ มาเจอยายประทินลิเกหลงโรงนี้ได้ จบแล้วนะคะคุณผู้ฟังและน้องๆคะ ค่ะก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจในอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะสำหรับนิทานกฎแห่งกรรมในวันนี้ ศรัทธาของผู้คนนะคะไม่ใช่เราจะเอามาย่ำยีง่ายๆนะคะ
ก็จะได้ดี ปัจจุบันที่ฉันมีดีเพราะฉันทำวันก่อนไว้ดี ทำวันนี้ไม่ดีแล้ววันหน้าก็จะไม่ดี ปัจจุบันที่เขาไม่ดีเพราะเขาทำวันก่อนไม่ดี วันนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันที่ฉันจะต้องทำดี พูดดีเรียนดีเล่นดีเติบโตเมื่อไหร่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี ใครทำของไม่ดีฉันไม่จำตัวอย่างไม่ดี เด็กคนทำคนนั้นไม่ดีเพราะเขาใจต่ำทำสิ่งไม่ดี
ค่ะน้องๆคะนิทานกฎแห่งกรรมที่เราได้นำเสนอทุกๆวันนั้นนะคะเราจะได้สอดแทรกแง่คิดในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะคะแล้วก็การันตีได้เลยนะคะน้องๆว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่างแน่นอน
แล้ววันหน้าก็จะได้
ค่ะวันนี้เวลาของนิทานกฎแห่งกรรมหมดอีกแล้วนะคะ ค่ะน้องๆต้องเป็นเด็กดีนะคะสะสมความดีกันไว้ความดีตอบสนองอย่างแน่นอน คราวนี้นิทานกฎแห่งกรรมลาไปก่อนพบกันในวันต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ